หลังจากเมื่อกี้เราฟัน ตัดตะปูขาดไปแล้วนะครับเรามาดูรอยทั่งนะครับ รอยทั่งเมื่อกี้นี้นะครับ มันจะแสงมันจะ มืดๆหน่อยนะครับ แสงมันจะร้อนๆนิดนึงเดี๋ยวมันจะขยับหาแดดนะครับ เมื่อกี้นี้ที่เรา ตรงนี้ชัดนะครับ เห็นไหมครับเราจะเห็นชัดเจนตรงรอยตรงเนี้ย หลังจากที่ตะปูขาดแล้วนะครับมันก็จะโดนทั่งนะครับ โดนทั่งจนเป็นรอยเลยนะครับ จนเป็นรอย คมมีดคมเหล็กเลยนะครับ ทีนี้เรามาลอง เหล็กใหญ่กว่านี้บ้างนะครับ เรามาลองเหล็กเส้นนะครับ ลองเหล็กเส้นตัวนี้เป็นเหล็กเส้นก่อสร้างนะครับ จะสังเกตตัวหนังสือตรงนี้นะครับเหล็กเส้นก่อสร้างนะครับ เราจะลองว่ามันจะพังไหมนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเป็นมีดเนี่ย มันไม่สามารถเอามาฟันอย่างนี้ได้นะครับเพราะมีดเป็นมีด ที่สร้างมาสำหรับฟันไม้นะครับผมก็เลยสร้างตัวนี้มาแทนนะครับ เรามาลองดูตัวนี้ว่ามันจะสามารถตัดตรงนี้โดยที่คมไม่เสียหายได้ไหมนะครับ คมในเบื้องต้นนะครับนี่คมในเบื้องต้นยังอยู่ยังไม่สึกหรอเลยยังดีๆอยู่เลยนะครับก็คือตรงนี้ตรงส่วนที่ขาวๆนะครับ แต่เรามาดู อีกทีหนึ่งว่าหลังจากที่ แว่นขยายส่องดูดีๆนะครับ เห็นไหมครับ ยัง แจ่มเลยนะครับไม่มี สะทกสะท้านนะครับ เดี๋ยวเรามาลองตัวนี้นะครับ อัดมันเข้าไปเลยนะครับ เห็นไหมครับอัดมันเข้าไป คมเป็นไรไหม คมยังอยู่นะครับคมยังอยู่ อัดต่อให้มันขาดนะครับ ผมจะไม่ให้ขาดนะครับผมจะให้เหลือนิดนึงนะครับ ผมจะให้เหลือนิดนึง มาดูคมนะครับดูคมก่อนนะครับ ดูคมก่อน คมยังอยู่เหมือนเดิมนะครับคมยังอยู่เหมือนเดิม ไม่มีรอยสึกหรอเลยนะครับไม่มีรอยสึกหรอเลย ทีนี้ในขณะที่เหล็ก ดูสภาพเหล็กนะครับ นี่คือสภาพเหล็ก เกือบจะขาดแล้วเอามือหักก็ขาดแล้วนะครับ เอามือหักก็ขาดแล้วนี่คือสภาพเหล็กนะครับ โดนรอยแรงอัดจนแบบ จนด้านนี้แบนไปเลยนะครับจนด้านนี้แบนไปเลย นี่คือ การทดสอบ เหล็กแหนบ สิ่งคล้ายมีดนะครับขอเรียกว่าสิ่งคล้ายมีด ที่ชุบด้วยต้นกล้วยนะครับชุบด้วยต้นกล้วยชุบด้วยอุณหภูมิที่ไม่สูงมากชุบด้วยต้นกล้วยไม่มีการคืนไฟซ้ำนะครับก็คือเผา ให้แดงพอมองเห็นแค่นั้นเองอุณหภูมิต่ำๆเสร็จแล้วก็ นำไปตีลงในต้นกล้วยปกตินี่แหละนะครับ และทีนี้ ผมคงไม่ต้อง ทดสอบกับตาไม้ไผ่นะครับเพราะว่าเราทดสอบกับเหล็กเส้นใหญ่ๆขนาดนี้ละตาไม้ไผ่มันเป็นแค่ไม้นะครับมันเป็นแค่ไม้มันคงไม่ทำความเสียหายให้มันได้นะครับ หรือไม่ก็อาจจะสงสัยก็ลองแล้วกัน ลองนิดนึงแล้วกันนะครับ นี่ก็ตาไม้ไผ่นะครับตาไม้ไผ่ ทดสอบแล้วนะครับทดสอบแล้วทีนี้มาดูคมนะครับ ก็มาดูคมมัน คมก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับคมยังอยู่เหมือนเดิม นี่คือ ทักษะนะครับนี่คือทักษะนี่คือเทคนิคของการที่เขาทดสอบมีดแล้วก็คือทำมีดขึ้นมาเล่มหนึ่งเสร็จแล้วก็มาฟันตะปูโชว์นะครับ มาฟันตะปูโชว์ มันก็จะออกมาลักษณะนี้นะครับคมยังดีๆอยู่เลยนะครับ ขนาดเหล็กเส้นเกือบจะขาดไปแล้วนะครับเหล็กเส้นเกือบจะขาดแต่คมยังดีๆอยู่ นะครับ นี่คือ การทดสอบนะครับการทดสอบ และทีนี้ความลับมันอยู่ตรงไหนนะครับความลับไม่ได้อยู่ที่การอบชุบมาอย่างดีเหล็กเกรด E เหล็กเกรด A เหล็กมีคุณภาพเหล็กขั้นเทพความลับมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะครับ ความลับมันอยู่ที่นี่นะครับ คือสภาพขององศาของคมนะครับ ถ้าสมมติมองลักษณะขององศาคมมีดเราจะไม่เห็นชัดเจน แต่ถ้าสมมุติว่า เรามามองในองศาของ สิ่งที่ทำเข้ามาเพื่อตัดเหล็กโดยตรงนะครับ เราจะเห็นว่า มันเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับ ด้านใน มันเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับในทีนี้ ถามว่าถ้าเราเอาออกมาแค่อันหนึ่งนะครับ เอามาแค่ข้างเดียว ถามว่ามันคล้ายกันไหม นะครับ ถามว่ามันคล้ายกันไหมคำตอบก็คือมันคล้ายกันอันเดียวกันเลยแหละนะครับ ก็คืออันเดียวกันก็คือตัวนี้สร้างมาสำหรับตัดเหล็กตัดลวด แต่อันเนี้ย เป็นสิ่งเทียมมีดนะครับจำลองมาจาก ไอ้เจ้าตัว ก็คือ ในลักษณะของคมเราเรียกว่าคม V นะครับ V นะครับเป็นลักษณะ V อย่างนี้นะครับ V อย่างนี้ประมาณ30องศาก็คือ V อย่างนี้นะครับ แล้วทีนี้มันก็สามารถที่จะทำลักษณะอย่างที่เห็นนั่นแหละนะครับทำในลักษณะอย่างที่เห็นนะได้นะครับ ถ้าสมมุติว่ามันยาวเนี่ยนะครับ ถ้าสมมติว่ามันยาวผมยังจะพอกรีดกระดาษให้ดูได้นะครับแต่อันนี้มันสั้นพอมันสั้นปุ๊บเนี่ยการลับคมเนี่ยมันทำลำบากนะครับเพราะมันมี2 step นะครับ การลับคมมันทำได้ลำบากนะครับมันก็เลยทำให้ไอ้เจ้าตัวนี้กรีดกระดาษไม่ได้นะครับ มันก็ทำให้ตัวนี้กรีดกระดาษไม่ได้อย่าง หลายๆท่านเห็นในคลิปนะครับเห็นในคลิปก็คือ เอามีดเนี่ยมาฟันตะปูนะครับฟันไม้ดังแรงฟันตะปูขาดฟันเหล็กขาดแต่แล้วเอามากรีดกระดาษนะครับแล้วมันก็ยังหวานอยู่นั่นถือว่าการอบชุบมาดีเหล็กขั้นเทพอุณหภูมิการชุบดีนะครับแต่จริงๆแล้ว ตัวนี้ก็มีส่วนนะครับไอ้เจ้าตัวองศาเนี่ยมันก็มีส่วน นะครับก็คือลักษณะอย่างนี้นะครับก็คือลักษณะคมคล้ายๆอย่างนี้ก็คือ เจ้าตัวนี้นี่แหละนะครับเจ้าตัวนี้นี่แหละอันเดียวกันเลยนะครับ อันเดียวกันเลยกับเพียงแต่ว่าไอ้ตัว มีดเนี่ยมีดจริงเนี่ยนะครับองศาของมันจะสูงกว่าก็คือประมาณ25ประมาณถึง25นะครับ องศาก็คือจะปาดตัวนี้ขึ้นมาสูงนะครับก็ประมาณ25ถ้ายิ่งปาดองศาน้อยเท่าไหร่นะครับไอ้ตัวนี้ก็จะขึ้นมาสูงเรื่อยๆนะครับ ขึ้นมาสูงเรื่อยๆซึ่งเราจะพบในมีดญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเราพบในมีดญี่ปุ่นสังเกตว่าพฤติกรรมการใช้มีดของคนญี่ปุ่นจะต่างจากตะวันตกนะครับ ตะวันตก จะใช้มีดลักษณะอเนกประสงค์นะครับขุดดินฟันเหล็กฟันไม้ทุกอย่างรวมอยู่ในมีดเลยนะครับเพราะฉะนั้นการออกแบบเนี่ยมันเลยจะต้องให้มัน ควบคุม ความเหมาะสมในการใช้งานนะครับแต่ในโซนของญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นลักษณะของการเฉือนนะครับสังเกตง่ายๆบางท่านที่ไม่เคยใช้มีดเลยนะครับไปซื้อมีดญี่ปุ่นเสร็จแล้วมาฟัน พอมาฟันปุ๊บคมมีดขาดนะครับเพราะว่า ในโซนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะใช้มีดลักษณะหนึ่งนะครับโซนฝรั่งก็ใช้อีกลักษณะหนึ่งนะครับซึ่งลักษณะการใช้มีดเนี่ยมันจะคนละรายละเอียดและทีนี้ การใช้มีดของคนโบราณในบ้านเราเนี่ย หรือคนพื้นถิ่นหลายๆที่ก็จะไปคล้ายๆกับญี่ปุ่น นะครับไปคล้ายๆกับญี่ปุ่นก็คือใช้มีดเป็นเครื่องมือนั่นแหละนะครับก็คือใช้มีดเป็นเครื่องมือ ในการทำอะไรหลายๆอย่างนะครับและทีนี้พอใช้มีดเป็นเครื่องมือในการทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ยนะครับ ก็จะหลีกเลี่ยงการ ขุดดินนะครับก็คือหลีกเลี่ยงข้อห้ามอย่าง ข้อห้ามที่ผมทำไปข้อห้ามของการใช้มีดที่ผมทำไปในคลิปก่อนๆนะครับก็คือตัวนั้นคือข้อห้ามเด็ดขาดนะครับซึ่งหนึ่งในข้อห้ามนั้นก็คือห้ามเอามีดมาฟันเหล็ก นะครับห้ามขุดดินห้ามฟันเหล็กห้ามเขี่ยไฟนะครับก็คือลักษณะอย่างนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เลือกใช้เอานะครับ ว่าเราจะใช้งานในลักษณะไหนนะครับ ใช้ลักษณะไหนใช้คมอะไรนะครับ ก็เลือกใช้งานเอา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ผมนำเสนอคลิปนี้ก็คือ ผมนำเสนอว่าสาเหตุที่มีดมันฟันเหล็กได้ ไปฟันไม้แข็งๆแรงๆหนักๆได้ เสร็จแล้วมากรีดกระดาษได้ มันเป็นเพราะอะไรนะครับ มันเป็นเพราะอะไร นี่คือคำตอบนะครับ นี่คือคำตอบ คำตอบของมันก็คือองศาของคมนั่นแหละนะครับ คือองศาของคมนะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเหล็กต่างๆนะครับ เหล็กนั้นดี เหล็กนี้ไม่ดี เหล็กนั้นคุณสมบัติดี เหล็กนั้นคุณสมบัติด้อยรักษาคมอะไรยังไง ก่อนอื่นเราต้องทราบรายละเอียดขององศาคมก่อนนะครับ นี่คือรายละเอียดของคมขององศาของมัน มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เราก็เลยเห็นการใช้งานนะครับ การใช้งานของหลายๆท่านนะครับ ในคลิปที่ขายมีดนะครับ มันก็จะเป็นมาประมาณนี้แหละนะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ